สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ในวันนี้แอดจะมาอัปเดตวิธีการทำงานนะคะ ของเว็บงานออนไลน์ตัวนี้นะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าวิธีการทำงานของเว็บนี้รวมทั้งการหาเงินต่างๆเป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
สำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นคลิปแรกที่แอดสอนวิธีการสมัครนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ถ้าใครรหัสเชิญตรงนี้ไม่ขึ้นนะคะ รหัสเชิญของแอดนะคะ 3889491 นะคะ ช่องแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ ส่วน 2 ช่องนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ แอดขอแนะนำให้ใส่ 6-8 ตัวขึ้นไปนะคะ ถ้ายาวๆได้ก็ยิ่งดีนะ จากนั้นให้นำตัวเลขตรงนี้มากรอกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดรับรหัสยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อทางแอปเขาส่งรหัส OTP มาให้เราในโทรศัพท์นะคะ ก็นำตัวเลขนั้นมากรอกตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครมีบัญชีอยู่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ สำหรับแอปนี้นะคะ ได้เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ ไม่มีเครดิตฟรี 1,000 ให้แล้วนะคะ ทางแอปเขาแจ้งมาว่าเขาจะให้รางวัลกับการที่เราแนะนำเพื่อนนะคะ ก็คือภารกิจตรงนี้นะ แอดจะสอนวิธีการทำงานไปเลยนะคะ ก็คือสายฟรีทำได้ยังไง โดยการที่เรานำลิงก์ของเรานะคะ ไปแนะนำเพื่อนนะคะ ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆนะ เมื่อเพื่อนของเราที่สมัครต่อจากลิงก์เรานะคะทำการเติมเงินนะคะ ทำการเติมเงินเข้ามานะคะ ถ้าเติมเข้ามา1คนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เรากดรับนะคะ เราก็จะได้ 88 บาทนะ แต่ถ้าเราเชิญเพื่อน3คนนะคะ3คนแล้ว ตรงนี้ก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เรากดรับนะคะ ถ้าเราเชิญเพื่อนมากกว่านั้น 5 คน 10 คน 20 คน รายได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องลงทุนนะคะ เราแค่แนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนทำการแบบว่าเติมเงินเข้ามานะคะ เราก็จะมีรางวัลในส่วนนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเก่งๆก็ไม่ควรพลาดนะคะ จากเว็บนี้นะคะ ก็คือเป็นการหารายได้ที่ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากการเชิญเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อจะรับรางวัลนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมเงินนะคะ เติมเงินเข้ามา ปั่นบิลได้นะคะ เราสามารถปั่นบิลสินค้าได้ 30 บิลนะคะ หลังจากที่ครบแล้วก็ สามารถกดถอนได้เลยนะคะ อันนี้แอดก็กดถอนไปแล้วนะคะ แอด กดถอนไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาแจ้งว่า เงินนี้เข้าภายในกี่ชั่วโมงนะคะ แอดก็เพิ่งถอนไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาแจ้งนะคะว่า เงินจากเว็บนี้เข้าภายในกี่ชั่วโมงนะคะ ก็คือ แอดจะไม่ทำคลิปนะคะ แต่แอดจะเขียนไว้ใน ประกาศนะคะ ปักหมุดไว้นะคะ ว่า ทางแอปนี้นะคะ เขาจ่ายเงินภายในกี่ชั่วโมงนะคะ แต่แอดมินเขาบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเงินเข้ายังไงแอดจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ คลิปที่แล้วแอดได้สอนวิธีการปั่นบิลไปแล้วนะคะ ถ้าใครมียอดเงินตรงไหนก็สามารถกดเข้าไปปั่นบิลได้เลยนะคะ ถ้าใครเชิญเพื่อนนะคะ เชิญเพื่อนตรงนี้ ถ้าได้ยอดตรงนี้นะคะ ถ้าเชิญ 5 คนนะคะ เติมเงินเราก็จะได้ 288 แล้วนะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากเติมเงินเข้ามานะคะ เราก็จะปั่นบิลได้แล้วนะ นี่เราก็จะได้ยอดตรงนี้ เราสามารถที่จะปั่นบิลได้เลยนะคะ และอีกวิธีหนึ่งการ หาเงินจากแอปนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์การฝากเงินนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากขั้นต่ำนี้ประมาณ 100 บาทนะคะ ก็จะมี ให้เราฝากนะคะ เลือกที่จะฝากว่า เราจะฝากกี่วันนะคะ สำหรับการฝาก 7 วันนี้นะคะ จะมีรายได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ บวก 35% นะคะ ส่วนใครที่ฝาก30 วันนะคะ นี่นะคะ ก็คือ บวก 207% เลยนะคะ นี่นะคะ 90 วัน 180 วันนะคะ การฝากก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ จะฝากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขั้นต่ำ100 บาทนะคะ หลังจากที่ กดฝากแล้วเราก็รออย่างเดียวนะคะ พอครบสมมติว่าเราฝากที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ เราก็เพียงแต่กดโอนออกนะคะ สมมติว่าเราเลือกเราก็กดก่อนนะคะ เลือกตรงนี้ เลือกฝาก สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจอยากจะฝากเงินกินดอกเบี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้ามา แล้วก็ทำการฝากได้นะคะ หรือถ้าไม่อยากจะฝากก็คือสามารถเติมเงินเข้ามาแล้วก็ทำการปั่นบิลได้เลยนะคะ ปั่นบิลสินค้า แล้วก็เมื่อถึงยอด 200 บาทก็สามารถถอนได้เลยค่ะ สำหรับการทำงานของแอปนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลย นอกจากแนะนำเพื่อนมาเติมเงินแล้วเราได้แบบว่า เงินรางวัลในส่วนนั้นแล้วนะคะ เราก็ยังได้ในส่วนของการฝากเงินนั่นเองนะคะ กินดอกเบี้ยนะ สำหรับใครสมาชิกท่านไหนที่อยากจะเติมเงินเข้ามาปั่นบิล หรือว่าจะฝากดอกเบี้ยก็ <coughs> แล้วแต่ความถนัดนะคะ ความสมัครใจของแต่ละคนนะ ถ้าใครที่ไม่ชอบหรือว่ายังไงก็ผ่านไปนะคะ แอดก็เพียงแต่มานำเสนอว่าทางแอปนี้นะคะ เขามีวิธีหารายได้อย่างไรนะคะ หนึ่งเลยก็คือการแนะนำเพื่อนนะคะ เมื่อเพื่อนเติมเงินเราก็จะได้รับรางวัลนะคะ เป็นโบนัสนะคะ 2ก็คือการฝากเงินนะคะ ฝากเงินมากินดอกเบี้ยนั่นเองนะ 3ก็คือการปั่นบิลสินค้านั่นเองนะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนสนใจ ในส่วนตรงไหนก็สามารถเข้ามาทำงานได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเติมเงินก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเติมนะคะ แล้วก็เลือกยอดเงินที่ต้องการเติมนะคะ จากนั้นก็เลือกจ่ายเงินได้เลยนะคะ เลือกจ่ายเงินได้เลยนะคะว่า จะเติมเข้ามาเท่าไหร่นะคะ สำหรับการติดต่อแอดมินนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ หูฟังนะคะ หรือไม่ก็ติดต่อ ไลน์ได้ที่แอดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะสำหรับ รายละเอียดต่างๆที่สมาชิกท่านไหนสนใจนะคะ สงสัยตรงไหนนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ถามใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวเราอยากจะ ลองทำแอปนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาสมัครแล้วก็เริ่มการทำงานได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกที่อยากจะทำฟรีนะคะ ก็คือแนะนำเพื่อนนั่นเองนะ แนะนำเพื่อนเมื่อเพื่อนเติมเงินนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะคะ รางวัลจากการเชิญเพื่อนเติมเงินนะคะ ส่วนที่2นะคะก็คือ การฝากเงินนั่นเองนะคะ การฝากเงินก็จะมีเรทแต่ละวันนะคะ แล้วก็จะมีรายได้ดอกเบี้ยนะคะ ก็สามารถเข้ามาศึกษารายละเอียดได้นะคะ ว่ามันน่าสนใจไหมนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ